ง่ายๆแค่วางแผงโซลาร์เซลล์รับแสงอาทิตย์แบบนี้ แดดบ้านเราหายห่วงครับ โอ้โห แค่นี้เอง ตกดึกเราก็มีแสงสว่างมากพอที่จะโชว์ฟอร์ม ไป โคมไฟโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี Sanelus ง่ายๆรับแสงอาทิตย์ตอนกลางวัน ก็ได้แสงสว่างตอนกลางคืน จ่ายค่าไฟศูนย์บาท แถมรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สะดวกมากมายสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ แอล อี ดี Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกนะคะ โอ้โห วันนี้มีข่าวเด็ดข่าวร้อนมากมายค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ
แล้วก็ขอ sub ด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวใหญ่ของวันนี้นั่นคือการเทรดระหว่าง Detroit Pistons กับ Brooklyn Nets ครับ โดยทาง Brooklyn Nets ได้ส่ง Deandre Jordan นะครับ พร้อมกับสิทธิ์ดราฟต์รอบสองนะครับ อีก สี่ สิทธิ์ และก็เงินอีกจำนวนหนึ่งครับ ห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ไปให้กับ Detroit Pistons แลกกับเซกูดมบูย่านะครับ รวมไปถึงจาริลโอกาฟอร์ครับสำหรับดีลนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินมองว่าทาง Brooklyn Nets เนี่ยค่อนข้างได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะครับ ข้อแรกนั่นคือ Brooklyn Nets เนี่ยเขามีข่าวมาโดยตลอดนะครับเกี่ยวกับการเจรจา buyout จบสัญญากับ Deandre Jordan แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทีม Brooklyn Nets เนี่ยได้ผู้เล่นเข้ามาเสริมนะครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยสามารถพัฒนาได้เซกูดุมบูย่าเนี่ยนะครับเขาเป็นดราฟต์รอบแรกนะครับอันดับที่ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า ถือว่ายังคงมีศักยภาพและสามารถพัฒนาการได้แน่นอนครับ การเล่นของเซกูดุมบูย่านะครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราเห็นเขาลงมาทดแทนการบาดเจ็บของเบรกกริฟฟินนะครับในตอนที่อยู่กับ Detroit Pistons และเซกูดุมบูย่าเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยการยิงของเขาจะตกลงก็ตามบทบาทในการเล่นต่างๆในภาพรวมของ Detroit Pistons ก็ตกลงไปด้วย มันก็เลยทำให้การเล่นในภาพรวมของเซกูดุมบูย่ากับ Detroit Pistons เนี่ยดูจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ตัวของเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้ามองหาทีมใหม่เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในดีลข้อนี้เนี่ย Brooklyn Nets ค่อนข้างได้ประโยชน์ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามาปุ๊บเนี่ยแล้วเซกูดุมบูย่าผลงานไม่ค่อยดีครับ จบฤดูกาลก็แยกย้ายกันไปครับ และข้อดีข้อที่ สอง ของดีลนี้ของ Brooklyn Nets นะครับนั่นคือในอนาคตเนี่ยพวกเขาสามารถ save ภาษีฟุ่มเฟือยรวมไปถึงค่าเหนื่อยของนักกีฬาเนี่ยกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญเลยนะครับ แต่ในส่วนของ Detroit Pistons ครับ หลังจากที่พวกเขามีการเทรดเดียงเดจอร์แดนไปเนี่ย ตามข่าวก็คือเตรียมตัวเจรจา buy out นะครับกับสิทธิ์ดราฟต์รอบ สอง อีก สี่ สิทธิ์ที่พวกเขาได้มาเนี่ย เหล่านั้นคือเรื่องของอนาคตครับ แต่การที่ Detroit Pistons ทำแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าในช่วงปิดฤดูกาลหน้าเนี่ย พวกเขาจะมีพื้นที่เงินนะครับอีกเพียบเลยครับในการล่า free agent ปัญหาก็คือตลาด free agent ในฤดูกาลหน้านี้เนี่ย พวกเขาไม่ค่อยมีผู้เล่นสักเท่าไหร่ครับ ดังนั้นในพื้นที่เพดานเงินส่วนนี้เนี่ยพวกเขาก็น่าจะเตรียมเอาไว้เซ็นสัญญากับผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมนะครับ รวมถึงมองหาผู้เล่นที่เอาเข้ามาเสริมในอนาคตต่อไปเท่านั้นแหละครับไทม์ไลน์ของ Brooklyn Nets กับทาง Detroit Pistons เนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับ Brooklyn Nets เนี่ยคือทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ในขณะที่ Detroit Pistons เนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีม เท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่ดีลนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็ได้ตัวลามาคัส ออดริชเข้ามาด้วยนะครับในสัญญาขั้นต่ำหนึ่งปี สองจุดหก ล้านเหรียญครับ การกลับมาครั้งนี้ของลามาคัส ออดริชเนี่ยครับเหมือนกลับมาร่วมงานกับ Brooklyn Nets จัดการงานที่ค้างค้างจากในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาประกาศ retire นะครับก่อนที่จะกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขามีการตรวจกับทีมแพทย์มากมายหลายคนเลยนะครับและทีมแพทย์มากมายหลายคนเหล่านั้นเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันครับว่าเขาสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวมีอาการเต้นของหัวใจผิดปกตินะครับเขาเลยต้องตัดสินใจประกาศ retire ทันที และการกลับมาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้frontcourt ของ Brooklyn Nets เนี่ยเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเบรกกริฟฟิน พอลมิลแซปและก็ลามาคัส ออดริชครับประสบการณ์นี้เพียบหายห่วงแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนเลยค่ะ Nets ปึกเลเกอร์ก็ปึกเช่นกันค่ะ เพราะว่าตามรายงานข่าวนะคะ หลังจากที่ดิอังเดรจอร์แดนเนี่ยเขาเคลียร์สัญญากับทาง Detroit Pistons เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะบินข้ามฝั่งไปอยู่กับทาง แอล เอ Lakers ในขณะนี้ยังไม่เป็นทางการนะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะคอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าดิอังเดรจอร์แดนเนี่ยน่าจะมาจอยกับ แอล เอ Lakers แน่นอน น่าจะเป็นไปตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ว่าทาง แอล เอ Lakers เนี่ยต้องการเซนเตอร์เพิ่มค่ะ แล้วก็ไม่สนใจแล้วว่ามาร์คกาซอจะเอาอย่างไรทำให้ตอนนี้ค่ะทางทีม
อืม
แอล เอ Lakers จากที่เมื่อวานเราทำวิดีโอไปนะคะ ว่ามีออสตาเนี่ยรวมกันถึง ห้าสิบเก้า ครั้ง พอได้ดิอังเดรจอร์แดนเข้ามาเนี่ยค่ะ ก็จะกลายเป็น หกสิบ ครั้งทันทีค่ะ
สุดยอด
และดิอังเดรจอร์แดนค่ะ จะเป็นผู้เล่นคนที่ แปด ที่ แอล เอ Lakers เซ็นเข้ามาร่วมทีมในช่วงปิดฤดูกาลที่มีอายุอย่างน้อย สามสิบสอง ปีขึ้นไปค่ะ และมากไปกว่านั้นค่ะทีม แอล เอ Lakers กลายเป็นทีมที่เซ็นเอาผู้เล่นที่มีอายุอย่างน้อย สามสิบสอง ปีขึ้นไปมาร่วมทีมในช่วงปิดฤดูกาลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครก็ใครเนี่ยไม่ไป แอล เอ Lakers ก็ไป Brooklyn Nets ค่ะ
อืม
ทั้ง สอง ทีมเนี้ยทีมไหนทีมหนึ่งก็แล้วแต่หากไม่มาตามนัดในช่วง เอ็น บี เอ Finals ถือว่าจืดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะโพลทุกสำนักเลยเนี่ยต่างก็ยกให้ แอล เอ Lakers แล้วก็ Brooklyn Nets เป็นคู่ชิง เอ็น บี เอ Finals ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ เรามารอติดตามชมกันค่ะ ว่าจะมาตามนัดไหม
การเคลื่อนไหวของลีกยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีการเทรดของ Boston Celtics กับ Memphis Grizzlies เกิดขึ้นด้วย โดยทาง Memphis Grizzlies เนี่ยส่งฮวนเฮอร์นันโกเมสไปให้ทาง Celtics และทาง Celtics เนี่ยก็ส่งคริสดันนะครับกับคาเซนเอ็ดเวิร์ดรวมไปถึงสิทธิ์การสลับการดราฟต์รอบ สอง ปี สองพันยี่สิบหก นะครับไปให้กับ Memphis Grizzlies ในจุดนี้ของ Celtics เนี่ยพวกเขาคงมองแล้วครับว่าการที่ได้จอร์จริชาร์ดสันการที่ได้ตัวเดนิสทรูเดอร์เข้ามาเนี่ยทำให้คริสดันและคาเซนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เขาตัดสินใจครับเทรดเอาไปเลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยพวกเราคิดว่าทางเซลติกเนี่ยจะปล่อยให้ฤดูกาลเริ่มต้นไปก่อน แล้วค่อยมองหาการเทรดคริสดันหรือใครก็ว่ากันไป แต่ไม่เลยครับ พวกเขาไม่รอช้าเลยครับ มีการเทรดเกิดขึ้นทันทีฮวนเฮอร์นันโกเมสเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะช่วยทำให้ spacing ของ Boston Celtics ดีขึ้น เขาถือว่าเป็นผู้เล่นตัวใหญ่อีกคนนึงนะครับที่สามารถยิง สาม คะแนนได้ แม้ว่าในช่วงล่าสุดเนี่ยการยิง สาม คะแนนของเขาจะตกลงก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าสามารถยิง สาม คะแนนพอได้พอสมควร และจุดที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับการเทรดครั้งนี้เนี่ยจะทำให้พื้นที่ผู้เล่นของ Boston Celtics เนี่ยว่างขึ้นจาบารีพาร์เกอร์ครับที่ไม่ได้มีสัญญาการันตีเนี่ยเขาก็อาจจะได้สัญญาการันตีจาก Boston Celtics หลังจากที่การเทรดนี้เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆจับตามองในจุดนี้ด้วย หันไปมองในส่วนของ Memphis Grizzlies กันบ้างครับ ทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจในตัวของฮวนเฮอร์นันโกเมสอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับไม่มีการรายงานตัวไม่มีการเรียกเข้ามาพูดคุยรายงานอะไรทั้งสิ้นนั่นหมายความว่าผู้เล่นลักษณะแบบนี้เนี่ยเตรียมตัวทำการเทรดต่อเนื่องได้ทันทีเลยครับและการที่พวกเขาเอาคริสดันหรือว่าจะเป็นคาเซนเอ็ดเวิร์ดเข้ามาร่วมทีมเนี่ยจะทำให้พื้นที่ผู้เล่นของเขาเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นไปเป็น สิบแปด นะครับ ตามกฎของทาง เอ็น บี เอ เนี่ยครับก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดขึ้นเนี่ยจะต้องเหลือ สิบห้า คน นั่นหมายความว่าทางทีม Memphis Grizzlies จะต้องตัดออกอีก สาม ส่วนตัวก็คิดว่าคริสดันกับคาเซนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วครับ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ย backcourt เพียบเลยนะครับและถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยพอ waive สัญญาปุ๊บเนี่ยคริสตันจะกลายเป็น free agent คริสตันเนี่ยยังพอมีโอกาสหาทีมลงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างยูทาห์แจ๊สเนี่ยถ้าเกิดไปเซ็นสัญญาขั้นต่ำก็น่าจะช่วยงานของพวกเขาได้ แต่ในส่วนของคาเซนเอ็ดเวิร์ดครับที่ในช่วงหลังๆเนี่ยบทบาทในการเล่นก็น้อยลงนะครับการยิง สาม คะแนนก็ตกลงอย่างเห็นได้ชัด เป็นไปได้ครับว่าเราอาจจะเห็นคาเซนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเงียบๆไปแล้วก็ไปโผล่อีกทีอยู่ในลีกต่างแดนก็เป็นไปได้ เรามาติดตามชมกัน
และนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ